เอาล่ะ วันนี้เรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะ ท่อนที่ ziika ต้องร้องจะเป็นท่อนสีฟ้า ส่วนท่อนของคุณจะเป็นสีชมพู และสีม่วงก็คือเราทั้งคู่ร้องพร้อมกันนะคะ มา เริ่มกันเลย
คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะเราพบ จังหวะสบตา อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรักเธอ